This is PostToday Podcast.
คุณกำลังรับฟัง Deep Talk ถอดรหัส Startup Podcast ที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ที่กำลังไล่ล่าความสำเร็จทางธุรกิจ Deep Talk สัปดาห์นี้ก็ยังวนเวียนอยู่กับเรื่องโรคระบาดเนี่ยแหละครับ แล้วก็พยายามที่หาประเด็นที่มันเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้อ่านท่านผู้ฟังของ PostToday ให้มากที่สุดนะครับ พยายามที่จะพูดเรื่องไร้สาระให้น้อยที่สุดนะครับ อ่ะ สัปดาห์นี้ก็มีเรื่องที่มีสาระอยู่เรื่องหนึ่งนะครับ ผมคิดว่ามันเป็นประโยชน์ต่อทั้งภาคธุรกิจนะฮะ เป็นประโยชน์ต่อ แรงงานพนักงาน เป็นประโยชน์ต่อภาครัฐด้วยครับ เป็นแนวทางที่โอเคเลยนะครับ ก็ แนวทางเนี้ยเรียกว่า redeployment นะครับ redeployment เป็นการโยกตำแหน่งงานนะฮะไปทำตำแหน่งอื่น นะครับ มันมันเป็นการเป็นเป็นเรื่องที่พูดถึงมานานแล้วแหละตั้งแต่ก่อนที่จะมีการระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยแหละครับ แต่ไม่ค่อยที่จะพูดกันในวงกว้างมาก แม้จะพูดกันในในแง่ของการเออปรับโครงสร้างบริษัทนะ ไม่ต้องมีการไล่ไล่พนักงานออก ก็ ไป จัดตำแหน่งใหม่ให้นะฮะ re redeployment ไปนะครับ ก็คือ เหมือนกับว่า อ่า เป็นการ rotate งานอย่างหนึ่งนะฮะแต่ก็ไม่เชิง โดยเฉพาะในช่วงเวลานี้นะครับ การ redeployment เนี่ยมันก็ไม่เหมือนกับช่วงก่อนหน้านี้ก็คือมันไม่ใช่แค่การ โยกตำแหน่งไปถาวรนะครับ เป็นการโยกตำแหน่งยกชั่วคราวด้วยนะครับ มันมีบทความหนึ่งน่าสนใจมากนะครับของ Bloomberg นะครับ Bloomberg ผมอ่านมานะครับ เกี่ยวกับ การ redeployment ในสิงคโปร์นะครับ มีมีการโยกตำแหน่งงาน ในบริษัททั้งบริษัทเอกชน แล้วก็บริษัทที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลภาครัฐเนี่ยไปทำงาน ที่มัน สลักสำคัญมากในช่วงนี้ก็คือขาดแรงงานมาก เช่นงานในภาค สาธารณสุข หรือว่าการควบคุมดูแลความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองนะครับ ไม่ถึงก็เป็นตำรวจหรือทหารแล้วครับ ก็คือเป็นเจ้าหน้าที่ช่วยดูแลความเรียบร้อยทั่วไปนะครับ เป็นการ redeployment อย่างหนึ่ง ดีมากนะครับ ดียังไงก็คือ มันทำให้คน ที่จะต้องตกงานชั่วคราวเนี่ย อย่างน้อยก็มีงานทำนะครับ แล้วก็ทำให้บริษัทเนี่ย สามารถหาทางออกให้ตัวเองได้ด้วยนะครับ นะทางสิงคโปร์เนี่ยในรายงานของ Bloomberg เนี่ยนะครับ มีนักวิเคราะห์ของ ซี ไอ เอ็ม อี เนี่ยเขาบอกว่า ไอ้การ redeployment เนี่ยนะครับ มันจะช่วยแก้ปัญหา การว่างงาน การตกงานได้มากนะฮะ แก้ แล้วมันจะช่วยลดเนี่ยฮะ การการอะไรการตกงานในสิงคโปร์เนี่ยให้มันต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ เยอะทีเดียวนะครับเมื่อเทียบกับประเทศอื่น นะครับประเทศอื่นนี่ เป็นหลักสิบแล้วนะครับว่างงานในเฉพาะในโดยเฉพาะในในโลกตะวันตกนะครับ มีการพูดถึงกันว่าอาจจะตกงานหลายสิบล้านเลยทีเดียวนะครับของอเมริกานี่ล่าสุดก็ มีเคลมกันไปแล้วนะครับเคลมอัตราว่างงานการตกงานไปแล้ว ประมาณยี่สิบสองล้านสูงพอสมควรเลยนะครับ เห็นแล้วก็อยากให้เมืองไทยเอาแบบอย่างนี้ไปใช้นะครับแล้วก็ในบทความนี้เขาก็ไปสัมภาษณ์ พนักงานบริษัทที่ถูก โยกตำแหน่งงานถูก redeployment ไปนะครับ คนหนึ่งเนี่ยก็เป็น Air Hostess ของสายการบินสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์นะครับ ก็คือเครื่องบินมันก็บินไม่ได้นะครับมันต้องจอด พนักงานก็ไม่มีงานทำนะครับ ก็แทนที่จะ กลับบ้านอยู่เปล่าๆแกลวๆไม่มีอะไรทำคือบางที่เนี่ยก็ live without pay ไปด้วยนะฮะก็ไม่มีไม่มีไม่มีรายได้ไปด้วย กระนั้นเลยบริษัทก็โยกให้ไปทำงานซึ่งมันมีประโยชน์มากกว่า นะครับ งานนี้ก็คือ ของพนักงานคนหนึ่งนะครับ เขาให้ทำหลายอย่าง มีทั้งงานสาธารณสุขงาน ดูแลความสงบเรียบร้อยอย่างที่ผมบอกไปนะฮะมีขอไปสัมภาษณ์คนหนึ่งชื่อเจเรเจเจเรดีนนะฮะเจเรดีนวูลูนะครับ เจเรดีนลูนะครับเป็นแอร์โฮสเตสของสิงคโปร์แอร์ไลน์ เจเรดีนเนี่ยเป็นแอร์ตอนนี้มาทำหน้าที่ช่วยจัดระเบียบ ผู้โดยสาร ขนส่งสาธารณะนะฮะ เอ็ม อาร์ ที ของสิงคโปร์นั่นเองนะครับช่วยจัดว่าเออให้อยู่ระยะห่างกันเท่าไหร่ แล้วก็จะนั่งยังไงจะให้มัน มีมีอะไรมีระยะที่ป้องกันโรคได้เท่าไหร่ก็คือเป็นพนักงาน social distancing นะฮะพูดกันง่ายๆเลยคือจากแอร์ มาเป็น เจ้าหน้าที่ social distancing ดีไปอย่างนะครับดีไปอย่างคืองานเนี้ยก็ดีอย่างหนึ่งก็คือว่าผมคิดว่า Air Hostess ก็มีน้ำจิตน้ำใจของบริการบริการอยู่แล้วนะครับพอไปทำงานแบบนี้ อาจจะทำให้รู้สึกว่าคนที่ถูก social distancing รู้สึกว่าไม่ถูกคุกคามไงนะฮะถ้าใช้เจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่าเจ้าหน้าที่ทหารซึ่งอาจจะดุดันนิดหน่อยก็ อาจจะรู้สึก ขัดขืนนะฮะเจ้าหน้าที่ไปบอกเฮ้ยคุณอยู่ห่างๆหน่อยสิอะไรเงี้ยอาจจะรู้สึกไม่ดีอันนี้พอมีแอร์โฮสเตสไปทำอ่ะคุณก็ทางนี้นะอะไรอย่างงี้นะคือรู้สึกมันมันเป็นมิตรมากขึ้นเนี่ย ผมคิดว่าประชาชนก็รู้สึกว่าเออมันน่าจะปฏิบัติตามนะครับอันนี้ก็ดีทีเดียวผมอ่านแล้ว เป็นบทความที่ดีแล้วก็เป็นแนวทางที่ดีนะครับคือสายการบินไหนเมืองไทยเนี่ยตอนนี้ว่างนะแบบแล้วรัฐบาลไม่รู้จะทำไงเนี่ยไปคุยกันได้นะครับจัดพนักงานมาทำงานพวกนี้ดีกว่าให้เขามีรายได้ด้วยอาจจะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยหน่อยก็ยังดีกว่าอยู่เฉยๆนะครับ แล้วก็ไปสัมภาษณ์อีกคนหนึ่งนะครับเป็นพนักงานเป็นแอร์โฮสเตสเหมือนกันชื่อ โนซาลิล่าซายาดีนะครับตอนนี้ ไปทำงานในโรงพยาบาล นะครับดีเลย งานพวกนี้ งานในโรงพยาบาลก็เป็นงานบริการอย่างหนึ่งนะฮะผมคิดว่าถ้าจัดคนคือ no salary นี่อาจจะไม่ใช่พนักงานพยาบาลไม่อาจไม่อาจจะมีความรู้ทางการแพทย์แต่ว่า หัวจิตหัวใจการบริการมันมีนะครับมันก็จะจะช่วย ในการประสานงานนะความวุ่นวายในโรงพยาบาลเนี่ยมันเยอะนะครับใครๆก็รู้อยู่นะครับพอมี เจ้าหน้าที่คนหนึ่งซึ่งมีทักษะในการเข้าสังคมหรือการ การสื่อสารกับคนทั่วไปได้เนี่ยมันจะช่วยลดความขัดแย้งระหว่างเจ้าหน้าที่สาธารณสุขกับ ผู้ที่มารับบริการดูแลสุขภาพได้เยอะเลยเพราะเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนี่ก็วุ่นอยู่ทุกวันนะครับก็เครียดนะครับงานก็ล้นมืออันนี้ถ้าถ้ามีคนไปช่วยนะฮะจากจาก sector อื่นเนี่ยซึ่งเชี่ยวชาญเรื่องประชาสัมพันธ์โดยเฉพาะการรับมือกับ คนทั่วไปได้นะฮะ อย่างฉันมิตรก็นี้นะฮะ ก็อาจจะดีนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่า <laughs> เจ้าหน้าที่การแพทย์ไม่ได้เป็นมิตรนะครับหมายว่างานก็ล้นมือนะฮะจะมา ปั้นยิ้มทุกอย่างก็ไม่ได้นะครับผมก็อยากให้ทุกฝ่ายเข้าใจด้วยนะครับตอนนี้ผมเห็นใจมากเลย บางทีใส่หน้ากาก อนามัยนานๆนี้รู้สึกเลยว่าเจ็บหน้าแล้วก็หายใจลำบากผมก็นึกถึงเลย นึกถึงเกือบตลอดเลยว่าเจ้าหน้าที่การแพทย์ต้องลำบากแน่นอนนะครับนึกถึงตลอดเลยอยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจเจ้าหน้าที่การแพทย์ของเราแล้วก็ทั่วโลกด้วยนะครับว่าลำบากกันมากนึกถึงแล้วรู้สึกว่าเป็น เป็นผู้ที่เสียสละแล้วก็อดทนอย่างมากนะครับทำงานก็เสี่ยงนะครับอ่ะกลับมาที่ redeployment กันนะครับ อันนี้มีสิงคโปร์แอร์ไลน์นะครับสิงคโปร์แอร์ไลน์แล้วก็มีบางบางบริษัทด้วยนะครับที่ที่ทำงานกับสิงคโปร์แอร์ไลน์ หรือการบินสายการบินอื่นๆก็คือ เอส เอ ที เอส แซท นะฮะก็คือเป็น เป็นคน จัดหา service ให้กับสายการบิน ให้กับ การท่าอากาศยานแล้วก็มี บริษัทแท็กซี่ชื่อ Comfort Del Gro นะฮะ Comfort Del Gro ก็ เปลี่ยนจากรับพนักงานอ่ะรับผู้โดยสารเข้าไปครับเปลี่ยนจากรับผู้โดยสารมาส่ง ส่งอาหารส่งพัสดุอะไรแทนนะครับก็ปรับตัวไป อันนี้อาจจะไม่เป็น redeployment โดยตรงอาจจะเป็นการปรับตัวทางธุรกิจด้วยแต่ว่าในแง่หนึ่งก็คือเป็นการบอกให้พนักงานคือโชเฟอร์แท็กซี่เนี่ยบอกว่าตอนนี้ไม่ต้องรับผู้โดยสารแล้วนะเป็น messenger เป็น เป็นผู้พนักงานส่งพัสดุแทนก็แล้วกัน redeployment ไปชั่วคราว พอบ้านเมืองกลับไปสู่สถานการณ์ปกติแล้วก็กลับมารับผู้โดยสารอีกทีนะครับอันนี้ก็ดีไปนะครับคือถ้าบริษัทไหนเนี่ย ผู้นำบริษัทมีวิสัยทัศน์เนี่ยมีมีปฏิภาณไหวพริบอย่างนี้นะครับโอ้โหพนักงานไม่ต้องกลัวตกงานหรอก ไม่ต้องกลัวว่าจะแกล่วไม่ต้องกลัวว่าต้องกลับบ้านไปอยู่เฉยๆนะครับ มีงานแน่นอนตอนนี้คือเมื่อก่อนเนี่ยนะครับอย่างที่บอกไปว่า redeployment มันมักจะมาจากมาพร้อมกับคำว่า restructuring ปรับโครงสร้างบริษัทคือมันมักมันมักจะมาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันน่ากลัว แต่ตอนนี้ redeployment มันเป็นอะไรที่มันไม่น่ากลัวเลย ผมคิดหลายคนนะควรจะคาดจะหวังควรจะคาดหวังเรื่องนี้ด้วยว่า เออ นะ เรามีงานทำมีอะไรทำต่อ อาจจะไม่ใช่งานประจำงานหลัก แต่ว่าอย่างน้อยก็มีอะไรให้ทำแล้วนะนะ ถ้ามีรายได้ก็ดีไปนะครับ บทความนี้ก็ยังไปสัมภาษณ์ต่อนะครับเป็นสัมภาษณ์ อ่า เอส เอ ที เอส เอ ที นะครับ เอส เอ ที ตอนนี้ เอส เอ ที เอส เอ ที เอส นะครับ เอส เอ ที ขอเรียกว่า เอส เอ ที ก็แล้วกัน เขาเรียกว่า เอส เอ ที เอส เอ ที เนี่ยเป็นเป็น provider ให้ ground ของ สายสายการบินต่างๆในสิงคโปร์นะครับ <coughs> แล้วก็ จัดหาอาหารอะไรพวกนี้นะครับ ตอนนี้ เอส เอ ที ก็ redeploy พนักงานตัวเองถึง ห้าพัน คนนะครับ ไม่ใช่น้อยๆเลย ครับ ไปทำงานอะไร ไปทำงานสำนักงานสิ่งแวดล้อมแห่งชาติของกระทรวงสาธารณสุข นะของสิงคโปร์ แล้วก็ไปทำงานที่การท่องเที่ยวสิงคโปร์ด้วย ไปทำงานที่ตรวจคนเข้าเมือง checkpoint ของสิงคโปร์ด้วย นะครับ ไปทำงานอะไรที่มันไม่ได้เกี่ยวกับ catering ของสายการบินเลยนะครับ แต่ว่ามันเป็นการใช้งานคน นะอย่างเต็มเต็มที่เลยตอนนี้คือไม่ต้องไล่ออก ไม่ต้องให้ไป ไป leave ไป leave without pay ไปนะฮะไปทำงานอะไรก็ได้ฮะบางคนอาจจะงงๆหน่อยจู่ๆทำงาน catering ดีๆ ก็ไปทำอยู่ที่ ตรวจคนเข้าเมืองซะอย่างนั้นนะครับ แต่ก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรทำก็อย่างที่ว่าไปนะครับ ห้าพัน คนนี่ไม่ใช่น้อยๆนะครับ จู่ๆนะคือสายการบินตอนนี้มัน ground หมดนะฮะ ไม่ได้บินบินน้อยมาก คือคือพูดกันตรงๆก็คือแบบ ไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรแล้ว นะตอนนี้ก็ สองสาม เดือนแล้วนะครับ การที่จะให้พนักงานนั่งแกร่วอยู่กับบ้านเนี่ยมัน น่าเบื่อมันไม่มีความหวังไม่มีความกระตือรือร้นนะครับ คือค่าของคนอยู่ที่งานจริงๆนะครับ ไม่มีไม่มีงานแล้ว มันชีวิตรู้สึกว่าไม่มีคุณค่าไม่มีเป้าหมายนะครับ การ redeployment บางทีเนี่ยอาจจะให้เงินไม่เต็มที่ หรืออาจจะไม่ให้เลยก็ได้ใครจะรู้นะครับ แต่มันก็ยังอย่างน้อยก็มี ฮะมีตำแหน่ง มีงานให้นะครับไอ้ส่วนไม่ให้เงินเนี่ยผมคิดว่าให้นะครับเมื่อกี้ที่บอกกันไม่น่าให้เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกมันต้องให้นะฮะแต่อาจจะน้อยมากหรือยังไงก็แล้วแต่บริษัทหรือรัฐบาลจัดจัดการไป ในแง่ของสิงคโปร์เนี่ย นะฮะน่าสนใจ บริธุรกิจกับภาคธุรกิจกับรัฐเนี่ยก็ต้องมาคุยกันนะครับ รัฐบาลเนี่ยลงไปคุยเองก็ได้นะ ผมว่าทุกคนนี่ก็มึนมึนมึนงงงกันหมดแล้วว่าจะทำยังไงกันดีนะครับผมเห็นบทความหรือว่ารายงานข่าวเกี่ยวกับการปรับโครงสร้างการปรับแนวทางการดำเนินธุรกิจยุคหลังโควิดเนี่ยผมเห็นบ่อยมากเลย แต่มาคิดคิดดูอีกทีเนี่ยเราอะอย่าเพิ่งไปคิดเรื่องนั้นมากนะครับมาคิดว่าตอนนี้จะรอดยังไงนะครับแล้ว redeployment เนี่ยมันก็เป็นตัวอย่างอย่างหนึ่งนะครับ อย่างที่บอกไปว่ามันมีแนวโน้มดีมาก ว่าลดการตกงานได้นะครับ คือภาคธุรกิจก็ลด ช่วยรักษาชีวิตพนักงานไว้ได้นะครับ ประเทศชาติก็ได้ figure ตัวเลขเศรษฐกิจดีๆไปนะครับ ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันช่วยต่อชีวิตคนนะครับ จะพูดกันแบบภาษาพระคือแบบมันเป็นงานการกุศลอย่างหนึ่งเลยนะครับ ในช่วงเวลานี้ทุกคนก็พูดถึงกันมากเลยว่า เออ จะอดตายกันแล้วเนี่ย กลัวก็กลัวโรคนะครับ จะอดตายก็กลัวอดตายจะทำยังไงกันดีนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือนอกจากจะกลัวโรคกลัวอดตายแล้วนะ มันจะมีอาการเฉาตายด้วยนะครับ ความเฉาความหดหู่ในชีวิตมันอาจจะนำไปสู่การคิดสั้นก็ได้นะครับ ซึ่งผมไม่ไม่ได้ชี้นำนะครับ อยากจะให้เตือนๆว่าอย่าอย่าคิดอย่างนั้นนะครับ ทุกอย่างมันจะมีความหวังอยู่ แล้วก็มันมีแนวทางอยู่ ในเบื้องต้นเนี่ยอาจจะงงๆหน่อยก็ถือว่าพักก่อนนะก็แล้วกันนะครับ อันนี้ผมถือว่ากระตุ้นภาคธุรกิจแล้วก็ภาครัฐก็แล้วกันนะ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เกิดความอับเฉาในชีวิตของประชาชนหรือว่าพนักงานเนี่ยนะครับ เอาแนวทางต่างๆเนี่ยเหล่านี้นะครับ ไปปฏิบัติใช้ดีกว่านะครับ การ redeployment ก็เป็นแนวทางหนึ่งซึ่งซึ่งทำได้นะครับนะฮะ อ่ะก่อนจะจบรายการนะครับ ทางบูมเบิร์กก็ไปสัมภาษณ์พนักงานคนหนึ่งนะครับของ เอส เอ เอส ชื่อยงชื่อยงหยงหรือยงนี่แหละครับ เขาบอกว่ารู้สึก grateful ก็คือ grateful ก็คือแบบรู้สึกสำนึกบุญคุณรู้สึกแบบ ตื้นตันใจมากที่มีงาน แล้วก็ได้มีโอกาสช่วยเพื่อนร่วมชาติประชาชนชาวสิงคโปร์ด้วยในเวลาเดียวกันในช่วงเวลาที่มันเกิดการระบาดครั้งนี้นะครับ นะฮะแล้วเขาก็บอกว่านี่คือโอกาสในการอัปเดตตัวตัวเองนะอัปเกรดตัวเอง แล้วก็สร้างทักษะ skill นะทักษะในในด้านการเป็นผู้นำ leadership skill โอ้คิดดีนะครับ คิดดีเห็นไหมครับ เวลาที่ คนคนหนึ่งได้ ให้ได้รับโอกาสแล้วเนี่ยนะครับ เขาก็ใช้โอกาสศักยภาพสร้างศักยภาพได้เต็มที่อย่างเงี้ยนะครับ เราจะเห็นได้ว่าเมื่อเราให้ให้ความหวังให้แสงสว่างกับคนคนหนึ่งนะครับ แสงสว่างนั้นก็จะถูกจุดต่อไปเรื่อยๆนะครับ เหมือนคนคนนี้นะครับ คุณยงนะฮะแกได้งาน แกไม่ต้องอยู่กับบ้านเฉยๆนะฮะแกได้รู้สึกตัวเองมีค่าแล้วก็รู้สึกว่าได้ช่วยเพื่อน ร่วมชาติด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างมองโลกในแง่ดีด้วยนะเมื่อมีความหวังแล้วก็มองโลกในแง่ดีว่าเฮ้ยเราอย่างน้อยเราก็ได้ปรับปรุงทักษะในการทำงานใหม่ๆขึ้นมานะครับ วันนี้ Deep Talk แล้วก็หมดเวลาเพียงแค่นี้ก่อน ก็เป็นอีกสัปดาห์หนึ่งซึ่งคุณจารุณีก็ work from home อยู่นะครับ พบกับผมกรกิจคนเดียวนะฮะเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามีอะไรใหม่ๆ เรื่องราวใหม่ๆแนวทางใหม่ๆ เดี๋ยวผมมาแชร์กันเองครับ อยากให้ทุกคนมีความหวังกันนะครับ สวัสดีครับ
คุณกำลังรับฟัง Deep Talk ถอดรหัสสตาร์ทอัพ พอดแคสต์ที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ที่กำลังไล่ล่าความสำเร็จทางธุรกิจ
This is PostToday Podcast.